กรองอากาศที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากในรถสกูตเตอร์กรองอากาศ Flex พร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Motofiix สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของดีต้องโดนกับผมก้อง Motofiix อีกเช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศว่า Motofiix วางจำหน่ายกรองอากาศที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอย่างมากเลยนะครับในรถสกูตเตอร์นั่นก็คือกรองอากาศ Flex นั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากรองอากาศ Flex เนี่ยมีสเปคยังไงบ้างและจุดเด่นของเขาคืออะไรเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยครับก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมขอฝากไว้สักนิดนึงสำหรับใครที่สนใจผ่อนชำระสินค้านะครับผมสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าก่อนได้เลยครับและนี่ครับผมคือกรองอากาศที่ได้รับกระแสอย่างมากเลยนะครับในรถสกูตเตอร์นั่นก็คือกรองอากาศ Flex นั่นเองครับผมและนี่ก็คือแพ็กเกจของเขาเองนะครับผมซึ่งเขาดีไซน์ออกมามีความหรูหราและทันสมัยอย่างมากเลยครับและหน้ากล่องของเขานะครับเขาก็จะบอกมาเลยว่าเขาใช้วัสดุอะไรในการผลิตซึ่งกรองอากาศ Flex นะครับเขาบอกมาเลยว่าเขาใช้เป็นผ้า Matrix Fabric Technology นะครับผมซึ่งเป็นผ้าใยสังเคราะห์ชนิดพิเศษที่ผลิตออกมาเพื่อกรองอากาศโดยเฉพาะนั่นเองครับและจุดเด่นหนึ่งนะครับของกรองอากาศ Flex เนี่ยที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวผ้าของเขานะครับผมจะมีความถี่ค่อนข้างมากนะครับและกว้างกว่าของเดิมถึงสองเท่าครับผมและในเมื่อตัวผ้านะครับมีความถี่มากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยประสิทธิภาพการดักจับฝุ่นเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นตามมานั่นเองครับแต่ระบบไหลเวียนอากาศเนี่ยยังคงดีเหมือนเดิมนะครับผมและอีกข้อนึงนะครับด้วยความที่กรองอากาศ Flex เนี่ยเป็นกรองอากาศแบบผ้านะครับผมซึ่งก็สามารถล้างด้วยน้ำเปล่าได้เลยนะครับผมซึ่งกรองอากาศทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นกรองอากาศแบบกระดาษนะครับผมซึ่งก็ไม่สามารถล้างด้วยน้ำเปล่าได้อยู่แล้วนะครับและทางผู้ผลิตเนี่ยเขาได้เคลมมาเลยว่าอายุการใช้งานเนี่ยยาวนานมากกว่า หนึ่งแสน กิโลแน่นอนครับและตัวกรองอากาศ Flex นะครับผมได้ผ่านการทดสอบอัตราการไหลของอากาศจริงกับเครื่อง Test Flow Rate มาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นเครื่องรับรองได้เลยว่าเครื่องยนต์ของคุณเนี่ยจะจุดระเบิดได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นเผาไหม้หมดจดเครื่องยนต์สะอาดหรือที่เรียกง่ายๆว่าติดตั้งไปยังไงยังไงก็แรงขึ้นแน่นอนกรองอากาศ Flex นะครับมีราคาอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทครับผมในปัจจุบันมีรุ่นรถที่รองรับได้แก่ Forza สามร้อย Forza สามร้อยห้าสิบ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ X-Max สามร้อย พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ Click หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Giano และ Lead ครับผมและสำหรับใครนะครับผมที่สนใจกรองอากาศ Flex นะครับผมสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่ Motofiix ทั้ง สี่ สาขาเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นถนนจันทน์เอกชัยสามสิบสี่ สาขาพระโขนงและสาขาใหม่ล่าสุดครับผมสาขาวัชรพลหรือสำหรับใครนะครับที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถทักมาหาเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไอ จี TikTok รวมถึง Shopee และ Lazada ด้วยครับและสำหรับใครนะครับอยากให้ผมรีวิวอะไรเป็นชิ้นต่อไปนะครับหรืออยากคอมเมนต์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสินค้าสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับสุดท้ายรักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix สำหรับวันนี้สวัสดีครับ